มาดูเกมการแข่งขันต่อในเซตที่สามเซตตัดสินนะครับระหว่างโรมาเนียพบกับทีมชาติไทยนะครับ เกมเสิร์ฟเป็นฝั่งทางโรมาเนียได้เสิร์ฟก่อนนะครับ สกอร์ยังอยู่ที่ศูนย์ต่อศูนย์นะครับ เสิร์ฟมานะครับบุญคุ้มที่วงไหลเข้ามาพักพงเดชเจริญนะครับ ทำแต้มได้นะครับ ขึ้นนำเป็นหนึ่งต่อศูนย์สำหรับไทยแลนด์นะครับ SZILAGYIนะครับเสิร์ฟมานะครับบุญคุ้มทิพย์วงไหลเข้ามา โอ้โหนะครับ ใส่แต้มนะครับขึ้นนำเป็นสองต่อศูนย์สำหรับไทยแลนด์นะครับ แต้มสองศูนย์สองนะครับ เสิร์ฟไม่ข้ามสำหรับ SZILAGYI นะครับ เสิร์ฟใหม่ในครั้งที่สองสำหรับเยอรมันเออโรมาเนียนะครับขออภัยนะครับโอ้ได้อีกหนึ่งแต้มสำหรับไทยแลนด์นะครับ ขึ้นนำเป็นสามต่อศูนย์แล้วนะครับ อ่าอ่าทางด้านของกรรมการนี่กดแต้มผิดนะครับ อืมนะฮะแต้มนะครับตอนนี้ scoreboard ขึ้นผิดนะครับ ฝั่งทางไทยนี่ได้สามนะครับ สามศูนย์นะครับ แก้ไขแต้มใหม่แล้วนะครับ เพราะว่า กดแต้มผิดนะครับขึ้นแต้มให้ฝั่งทางโรมาเนียเฉยเลยนะครับเอาละฮะกดใหม่เป็นสามศูนย์นะครับไทยแลนด์ขึ้นนำนะครับ มานะฮะบุญทุมคิบทิพวงศ์นะครับไหลมาพักพงเดชเจริญลูกนี้ เตะหลุดกรอบนะครับ โอ้ทางด้านกรรมการบอกว่าโดนโดนขอบโต๊ะนะครับ ยังไม่เป็นแต้มของฝั่งทางโรมาเนียนะครับ แต้มยังอยู่ที่ศูนย์ต่อสามนะครับโรมาเนีย เสิร์ฟมาลูกนี้ อ่าโดนขอบโต๊ะนะครับ เสิร์ฟใหม่นะครับ สามต่อศูนย์นะครับ ศูนย์ต่อสามโรมาเนียเสิร์ฟประคองมาบุญคุ้มไหลก็มาพักพงเรียบร้อยนะครับเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ ขึ้นนำเป็นสี่ต่อศูนย์นะครับ สี่แต้มเป็นฝั่งทางไทยแลนด์ได้เสิร์ฟนะครับ ทางโรมาเนียนี่เปิดเกมบุกบ้างนะครับ ออกเกมเสิร์ฟโดยบุญคุ้มทิพย์วงศ์นะครับเก่งบ้านมะขามขอนแก่นนะครับ เสิร์ฟดีนะครับบุญคุ้มนะครับ ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ขึ้นนำเป็นห้าต่อศูนย์สำหรับไทยแลนด์นะครับ แต้มห้าต่อศูนย์นะครับบุญคุ้มลูกนี้เสิร์ฟหลุดกรอบนะครับ ห้าต่อศูนย์นะครับ เสิร์ฟหลุดกรอบสองครั้งรวดนะครับ อ่ายังไม่ได้แต้มนะครับตอนนี้ยังอยู่ที่ห้าต่อศูนย์อยู่นะครับ เอาละฮะทำแต้มจนได้นะครับสำหรับโรมาเนียนะครับ ไล่มาเป็นหนึ่งต่อห้านะครับ ไทยแลนด์นำห้าต่อหนึ่งนะครับบุญคุ้มเสิร์ฟลูกนี้ ออกหลังนะครับ ครั้งที่สองของฝั่งไทยนะครับ เสิร์ฟไปนะครับแก้ไขไป อืม SZILAGYI นะครับฮาร์บอลเล่ยังเกี่ยวได้อยู่นะครับปุ่นคุ้มที่บงโอ้เด็ดขาดจริงๆนะเก่งบ้านมะขามขอนแก่นนะครับ ทางด้านของพระพงษ์เดชเจริญนี่ไหลมาจากท้ายคอร์ดนะครับ เตะกดลงนะครับ ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ขึ้นนำเป็นหก หกต่อหนึ่งนะครับหกแต้มเปลี่ยนฝั่งอัตโนมัตินะครับ แต้มหกต่อหนึ่งนะครับบุญคุ้มทิพย์วงศ์นะครับเสิร์ฟจี้ดีนะฮะทางด้านของเยอรมันไหลเข้าไปฮะบอลเล่ลูกนี้เป็นแต้มนะครับ ขยับมาเป็นสองต่อหกสลับ โรมาเนียนะครับขออภัยนะโอ้ทางแอดมินก็บรรยายผิดบรรยายถูกขออภัยด้วยนะครับ เกมเสิร์ฟของโรมาเนียนะครับ สองต่อหก ลูกแรกเสิร์ฟติดเน็ตออกนะครับเสิร์ฟใหม่ในครั้งที่สองนะครับ กียงเร็กนะครับ เสิร์ฟข้ามไป ผักพงไหลเข้ามาบุญคุ้มที่บงเรียบร้อยนะครับเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ นำห่างเป็นเจ็ดต่อสองแล้วนะครับ เซตที่สามเซตตัดสินนะครับตอนนี้ไทยแลนด์นี่นำห่างห้าแต้มนะครับ ถ้าชนะเซตนี้ก็เข้ารอบรองนะครับ แต้มนะครับสองต่อเจ็ดนะครับโรมาเนียเสิร์ฟ ลูกแรกหลุดกรอบนะครับ เสิร์ฟครั้งที่สองของโรมาเนียนะครับ เสิร์ฟไปนะครับพักพงศ์ยกไหลเข้ามาบุญคุ้มที่บงกดใส่แต้มนะครับ ขึ้นนำเป็นแปดต่อสองนะครับ โหดจริงๆนะครับเก่งบ้านมะขามขอนแก่นนะครับ ทางด้านของโรมาเนียนี่ขอเบรกเกมก่อนนะครับ มาดูเกมต่อนะครับ เป็นฝั่งทางโรมาเนีย ได้เสิร์ฟนะครับ แต้มสองต่อแปดนะครับ เสิร์ฟดีนะฮะอู้ยจังหวะนี้นะครับลงท้ายคอร์ตนะครับ เป็นแต้มของฝั่งโรมาเนียขยับมาเป็นสามต่อแปดนะครับ GYONGDEAK นะครับ เสิร์ฟดีจริงๆนะครับ คนนี้เขาเป็นมือวางอันดับหนึ่งของโลกเลยทีเดียวนะครับประเภทชายเดี่ยวนะครับ ก็เอาชนะทางด้านของอาร์ตเรือไปได้ในรอบ แปดทีมสุดท้ายนะครับ GYONGDEAK นะครับเสิร์ฟ อู้นี่นะครับเกมเสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟโหดเหมือนกันนะครับทางด้านของ GYONGDEAK จากโรมาเนียนะครับ ขยับมาเป็นสี่ต่อแปดแต้มนะครับ เปลี่ยนเป็นฝั่งทางไทยแลนด์ได้เสิร์ฟนะครับ พักพงษ์เดชเจริญนะครับต้นราชนาวี เสิร์ฟมาลูกแรกหลุดกรอบนะครับ ลูกที่สองนะครับ เสิร์ฟดีนะครับ ทางด้านโรมาเนียพักอกมา GYONGDEAK หวดมารับได้นะครับทางด้านของเก่งบ้านขามยกลูกต่ำต้นได้ไหมยังอยู่นะฮะทางด้านของโรมาเนียนะครับลูกนี้ต้องแก้นะครับ พักอกไม่ข้ามนะครับเป็นแต้มของฝั่งทางไทยแลนด์นะครับ ขยับหนีออกไปเป็นเก้าต่อสี่แล้วนะครับ แต้มเก้าต่อสี่นะครับ ต้นราชนาวีนะครับเสิร์ฟลูกแรกนี่โดนเน็ตนะครับ เสิร์ฟครั้งที่สองนะครับ ไม่ข้ามนะครับเสียแต้มให้ฝั่งโรมาเนียนะครับ ขยับมาเป็นห้าต่อเก้านะครับ แต้มเก้าต่อห้านะครับ เสิร์ฟหลุดกรอบนะครับลูกแรกนะครับ ครั้งที่สองนะครับ ผักพงนะครับประคองให้ข้ามก่อนนะครับโอกาสของโรมาเนียฮาบอลเล่ลูกนี้ อืมเป็นแต้มของฝั่งโรมาเนียนะครับ ขยับมานะครับหกต่อเก้านะครับ GYONGDEAK เนี่ยแกโหดนะครับ เตะวอลเล่หน้าเน็ตเนี่ยหนักแรงนะครับ แต้มเก้าต่อหกนะครับเกมเสิร์ฟของต้นราชนาวี เสิร์ฟลูกแรกโดนเน็ตนะครับ เสิร์ฟครั้งที่สองนะครับ เสิร์ฟหลุดกรอบนะครับเป็นแต้มของฝั่งทางโรมาเนียขยับมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ เจ็ดต่อเก้าสองแต้มทันนะครับ เกมมันกดดันนะครับตอนนี้นะฮะ ในช่วงท้ายๆเกมนะครับดูว่าทางไทยเรานะครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับเก่งบ้านมะขามขอนแก่นนะครับ ได้ตั้งรับนะครับ เป็นเกมเสิร์ฟของ SZILAGYI นะครับเสิร์ฟบุญคุ้มทิพย์วงยกไหลต้นราชนาวีเตะไปลูกนี้เป็นแต้มนะครับ เอ้าทางด้านกรรมการบอกว่า overline นะครับ เตะล้นไม่ได้นะครับ เป็นฝั่งทางด้านโรมาเนียไล่มานะครับแปดต่อเก้าแต้มเดียวทันแล้วนะครับ ทางด้านของไทยในขอเบรกเกมทันทีนะครับขอเวลานอกนะครับ กลับมาแข่งขันต่อนะครับ เป็นเกมที่สูสีทีเดียวนะครับทางด้านของโรมาเนียเนี่ยไล่บี้มาเป็นแปดต่อเก้าแต้มเดียวทันนะครับ เป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งทางโรมาเนียนะครับ SZILAGYI นะครับได้เสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟไปนะครับบุญคุ้มที่วงไหลมาต้นราชนาวีเตะเรียบร้อยนะครับเป็นแต้มนะครับ ขึ้นนำเป็นสิบต่อแปดนะครับ ดูว่าทางด้านของบุญคุ้มที่วงเนี่ยจะรับเกมเสิร์ฟของโรมาเนียได้ไหมนะครับถ้ารับได้นี่ก็มีโอกาสที่จะใส่แต้มสูงนะครับ เสิร์ฟลูกนี้โดนเน็ตนะครับ แต้มยังอยู่ที่แปดต่อสิบนะครับโรมาเนียตามหลังสองแต้มนะครับ เสิร์ฟข้ามไปนะครับบุญคุ้มรับหนึ่งสองไหลเข้ามาต้นราชนาวี โดนขอบนะครับ โดนขอบล่างเสียแต้มนะครับ เป็นแต้มของฝั่งทางโรมาเนียนะครับ ไล่มาเป็นเก้าต่อสิบแต้มเดียวทันแล้วนะครับ อืมตอนนี้ท้ายเกมนะครับ ตามตีเสมอได้ไหมสำหรับโรมาเนียนะครับ เก้าต่อสิบนะครับเสิร์ฟมาบุญคุ้มไหลมา ต้นราชนาวีกดไปเรียบร้อยนะครับ ขึ้นแท่นได้สำเร็จนะครับ แต้มเดียวเกมนะครับ สิบเอ็ดต่อเก้าแต้มนะครับ ต้องล็อกร้อยสำหรับทางด้านของโรมาเนียนะครับดูว่าฝั่งทางไทยแลนด์นี่จะปิด match point ได้ไหมนะครับ เป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งทางไทยแลนด์นะครับเก่งบ้านมะขามขอนแก่นนะครับได้เสิร์ฟนะครับ สิบเอ็ดเก้านะครับ ลูกแรกหลุดกรอบนะครับ ได้โอกาสแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ สิบเอ็ดต่อเก้านะครับ เสิร์ฟข้ามนะครับ โรมาเนียลำเลียงไป SZILAGYI โอ้ได้แต้มเอาแล้วครับขยับมานะครับ สิบต่อสิบเอ็ดแต้มเดียวทันนะครับ ถ้าแต้มเสมอกันนี่จะดิวนะครับห่างสองแต้มนะครับดิวไปเรื่อยๆนะครับดูว่าทางไทยนี่จะปิด match point ได้ไหมนะครับแต้มเดียวเกมนะครับ แต้มเดียวเกมกับแต้มเดียวทันนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบ เก่งบ้านมะขามนะครับเสิร์ฟมา กิโยเล็กไหลเข้าไป SZILAGYI ไปโดนขาไปโดนเน็ตขาไปโดนโต นะฮะเป็นฝั่งทางไทยแลนด์นะครับปิดแมตช์ได้สำเร็จนะครับเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สิบสองต่อเก้าแต้มสิบสองต่อสิบแต้มนะครับโอ้อย่างสุดมันนะครับสามเซตนะครับไทยชนะสองเซตโรมาเนียชนะหนึ่งเซตนะครับเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทางช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์นะครับ ขออนุญาตตัดการบรรยายเกมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ